ทางฝั่งรัสเซียออกโรงเตือนสหรัฐค่ะเมื่อวันพุธให้ยุติสิ่งที่เรียกว่าเป็นการยกระดับความขัดแย้งในสงครามและยังคงเปิดช่องทางการสื่อสารระหว่างสองมหาอำนาจกันอยู่ก็ตามนะคะโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ เรบคอฟกล่าวเมื่อวันพุธว่ารัสเซียส่งสัญญาณที่ชัดเจนและแจ่มแจ้งไปกับสหรัฐให้ยุติ การจัดส่งอาวุธที่รัฐบาลยูเครนร้องขอเพราะเป็นสิ่งที่อันตรายเกินไปและบอกได้ว่าคณะทำงานชุดปัจจุบันของสหรัฐต้องยุติการเขม็งเกลียวความขัดแย้งไม่เช่นนั้นสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะอันตรายสำหรับทุกฝ่ายรวมถึงกับสหรัฐเองด้วย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียกล่าวว่าการที่รัสเซียทดสอบสิ่งที่เรียกว่าขีปนาวุธโอเรชนิกซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางวิถีโค้งรุ่นใหม่เข้าโจมตียูเครนเมื่อสัปดาห์ก่อนเป็นการตอบโต้การที่ยูเครนยิงขีปนาวุธเชิงยุทธวิธีกองทัพบก ATACMS ที่ผลิตในสหรัฐ 6 ลูกและขีปนาวุธร่อนพิสัยไกล Storm Shadow ของอังกฤษเข้าไปในดินแดนรัสเซียหลังยูเครนได้รับการอนุมัติจากชาติตะวันตกค่ะ อย่างไรก็ตามเรฟคอฟได้เผยในวันพุธด้วยนะคะว่ารัฐบาลมอสโกจะยังคงช่องทางการติดต่อสื่อสารกับรัฐบาลวอชิงตันเกี่ยวกับการทดสอบขีปนาวุธโอเรชนิกเพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการคำนวณที่ผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลมอสโกต้องการรักษาช่องทางการติดต่อสื่อสารกับสหรัฐในช่วงเวลาตึงเครียดเช่นนี้ ทางประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนได้กล่าวว่าการใช้ขีปนาวุธใหม่ของรัสเซียซึ่งยูเครนเผยว่าเป็นอาวุธที่โจมตีในความเร็ว 13,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเท่ากับเป็นการยกระดับอย่างชัดเจนและรุนแรงในสงครามและเรียกร้องให้นานาชาติประณามการยิงขีปนาวุธดังกล่าวของรัสเซียขณะที่กองทัพสหรัฐระบุว่าขีปนาวุธโอเรชนิกของรัสเซียอยู่ระหว่างการทดลองและคาดว่ารัสเซียมีอาวุธดังกล่าวเพียงหยิบมือ ในวันพุธสื่อรัฐบาลรัสเซียทาสอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รัสเซียว่ามอสโกกำลังเดินหน้านำขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยไกลข้ามทวีปซามัตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคลังแสงนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์เข้ามาใช้ในการต่อสู้ด้วยนะคะโดยขีปนาวุธซามัตออกแบบมาเพื่อติดหัวรบนิวเคลียร์ในการโจมตีเป้าหมายในระยะหลายพันไมล์ซึ่งรวมถึงสหรัฐและยุโรปแต่โครงการดังกล่าวมีความล่าช้าและเกิดปัญหาในการทดสอบในช่วงที่ผ่านมาค่ะโดยเมื่อเดือนกันยายนผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธระบุว่ารัสเซียล้มเหลวอย่างหนักในการทดสอบขีปนาวุธนี้รอบล่าสุดซึ่งสร้างความเสียหายให้กับฐานปล่อยขีปนาวุธชนิดดังกล่าว อีกด้านหนึ่งสำนักข่าว AP รายงานโดยอ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของคณะทำงานประธานาธิบดีโจไบเดนที่ไม่ประสงค์ออกนามเมื่อวันพุธบอกว่ารัฐบาลสหรัฐเรียกร้องให้ยูเครนเพิ่มกำลังพลของกองทัพด้วยการลดอายุการเกณฑ์ทหารและปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้สามารถเกณฑ์ทหารได้ตั้งแต่อายุ 18 ปีจากกรอบปัจจุบันที่ 25 ปีนะคะเพื่อให้มีกำลังพลมากพอสำหรับการสู้รบกับรัสเซียที่มีจำนวนทหารมากกว่า เจ้าหน้าที่รายนี้เผยกับ AP ด้วยว่ายูเครนระบุว่าต้องการทหารเพิ่มเติมอีก 160,000 นาย จากปัจจุบันที่ยูเครนมีทหารและกองกำลังจากหน่วยต่างๆอยู่มากกว่า 1 ล้านนาย แต่สหรัฐและพันธมิตรชาติตะวันตกต่างมองว่ายูเครนต้องการกำลังพลที่สูงกว่านั้นมาก อีกทั้งยังเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าปัญหาด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ในสงครามนี้ การเกณฑ์ทหารกลายเป็นประเด็นอ่อนไหวในยูเครนตลอดช่วงสงครามกับรัสเซียที่ดำเนินมาเกือบ 3 ปีค่ะ โดยชาวยูเครนบางส่วนแสดงความกังวลว่าการลดอายุเกณฑ์ทหารลงไปจะเป็นการดึงกำลังแรงงานออกไปและกระทบต่อเศรษฐกิจในยุคหลังสงคราม ขณะที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลไบเดนเสริมว่าสหรัฐเชื่อว่ายูเครนสามารถใช้กำลังพลที่มีอย่างมีประสิทธิภาพได้มากกว่านี้ ด้วยการเข้าจัดการกับผู้ที่หลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารหรือไม่เข้ามารายงานตัวค่ะคุณรัตพล